สวัสดีครับ ชื่ออากิจิตานุวัฒน์นะครับ ในปีนี้แข่งขันในทีม วาย เค Motorsport เบนแนบอย by Sunoco นะครับ ก็เริ่มจากโกคาร์ทในปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนนะครับ ตอนนั้นอายุ เก้า ปีครับ แข่งมาเรื่อยๆจนปี สองพันยี่สิบ ครับ ได้แชมป์ถ้วยพระราชทานรอสิบค่ะ แล้วก็เป็นแชมป์อีก สาม รายการครับ
แชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทานในรุ่นนี้ เด็กชายทัชวุฒิจิตรานุวัฒน์ครับ
ก็รู้จัก ที เอส เอส จากการแบบเห็นแบบใน Facebook แล้วก็มาดูตอนงานบางแสนตอนสมัยเด็กๆครับ ตั้งแต่ประมาณ สองพันสิบแปด มั้งครับ ก็เข้ามาแข่ง ที เอส เอส โดยการอโยชวนให้เข้ามาแข่งครับ รู้จักอโยจากคุณพ่อครับ เพราะคุณพ่อกับอโยเป็นเพื่อนกันมานานพอสมควรครับ เพราะว่าตอนต้นปีมีการทดสอบของ ที เอส เอส ที่สนามบุรีรัมย์ครับ ตอนไปซ้อมที่พีระบ่อยแล้วครับ ก็เลยอโยเห็นว่าถึงเวลาก็เลยให้มาลองขับที่บุรีรัมย์ครับ แล้วก็ลองขับ ซี อาร์ แซด ก็มีความเร็วที่ดีครับ ก็รู้สึกดีใจเลยครับ เพราะว่าไม่คิดว่าปีนี้จะได้แข่งในรายการ ที เอส เอส เลยครับ สนามแรกเริ่มที่บางแสนถือว่าเป็นแบบ Mix Emotional มากครับ race แรกเราทำความเร็วตอนช่วงต้นครึ่งชั่วโมงแรกได้ดีมากครับ เรานำที่สองไปประมาณ สิบแปด วิมั้งครับ แล้วก็เกิด safety car มี อุบัติเหตุขึ้นก็เลยเข้า pit มาเปลี่ยนตัวครับ แล้วก็ race นั้นได้จบอันดับที่สอง ตอนบางแสนนะกฎ track limit อะไรมันไม่ค่อยมีเยอะครับ แต่พอมาบุรีรัมย์ track limit เป็นสิ่งที่เคร่งครัดมาก ก็พอมาบุรีรัมย์ตอนสนามที่สามกับสี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจมากเลยครับ เพราะว่าเราเก็บคะแนนสะสมประจำปีได้เยอะมากเลยครับ race สามเราจบอันดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ race สี่เราจบอันดับที่สามก็เป็นที่น่าพอใจมากครับ คู่แข่งตอนนี้ในตารางแชมเปี้ยนชิพก็น่าจะเป็นพี่บิ๊กนะครับ พี่บิ๊กตอนนี้มีคะแนนนำอยู่ประมาณ แปด คะแนนนะครับ ก็ลุ้นกันไปถึงสิ้นปีอะครับ ผมเพิ่งเคยมาคุยกับพี่บิ๊กตอนสนามที่แล้วเองนะครับ เพราะว่าตอนบางแสนมันเป็นกิจทิศที่ใหญ่มากก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ก็นักแข่งที่ปลื้มในดวงใจก็คือเซบาสเตียนเวทเทลนะครับ ตั้งแต่ตอนเด็กๆก็แบบเล่นเกมมาก็เห็นเวทเทลแบบรถเรดบูลครับ ก็ อะไรที่ชอบมากครับตอนเด็กๆ ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ AKI JITRANUWATH เบอร์ สิบสี่ สังกัดทีม วาย เค Motorsport Vietnam Boys by Sunoco นะครับ คะแนนเก็บตอนนี้อยู่อันดับที่สองนะครับ ก็ฝากเชียร์ด้วยครับ